กราบสวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องคำมอส ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาหอดมาถึงงานแล้วครับหลังจากเมื่อคืนเล่นอยู่ที่อำเภอเดชอุดม เมื่อนี้มาที่อำเภอกันทรารม บ้านโพลังกาตำบลยางอำเภอกันทรารมครับวันนี้ ฮอดแล้วกำลังเลี้ยวเข้าวัด
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โอ้ยฮอดแล้วละบ่ต้องบอกดอก โอ้ยเนาะ ฮอดแล้วถึงแล้วครับ องค์พระ นี่ก็มีร้านค้าร้านขายเพิ่นก็มาตั้งไว้ท่า เอ๊ะแต่ว่าเมื่อคืนสงสัยฝนสิตกแห้งครับพี่น้องเพราะว่า น้ำขังอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเต็มเลยแต่ว่าอยู่ในวัดนี่ก็ยังมีขังอยู่เลยพี่น้องนี่ เนี่ยมันก็ยังมีขังอยู่แสดงว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งอีหลี เออ อยู่แต่ว่าเพิ่นสิให้ตั้งหม้องใดซะเด้บัดนี้ เอา อ่ามาฮอดมาถึงแล้ว ไฟฟ้า
คุณมาถึงแล้ว
หรือว่าไฟประดับก็เตรียมแล้วบ่าวตุ้ยก็มาฮอดแล้วครับบ่าวตุ้ยมาฮอดแล้วครับ
โอ
<laughs> เพิ่น้น่ะโอ้
ยูทูบเบอร์อีกแล้ว
โอ้บ่าวตุ้ยก็มาฮอดแล้วสวัสดีครับโอ้ยเนาะ
โอ้สวัสดีครับ
มันเป็นจังไดสถานที่มันคือคือ จังใดนี่อ้าวนุ่น ผู้ใดล่ะยืน
ผู้เดียวมันก็สถานที่ดีสงสัยฝนตกครับ
โอ้ยฝนตกแห้งอีหลีคิดว่า
แสดงฝนตกแห้ง
โอ้ถ้าถ้าสนามอยู่ทุ่งนาคือจังมื้อนั้นคือเล่นบ่ได้เลยเนาะ
อีหยังเนี่ย
อันนี้มัน
บ่อีหยังเนี่ย
อยู่ในทุ่งนาฮะ
ยูทูบเบอร์อีกแล้ว
ยูทูบเบอร์ตัว
พี่น้องครับฝากช่องให้หน่อยบ่าวตุ้ย
<laughs> โอ้ยมีแต่ยายหมวดนี่แหละจะฝากบ่าวตุ้ยนั่น
โอ้ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นมาแห้งนะครับ คลิปละสามสี่ห้าหมื่น มันแต่เป็นแสนละบ่
อ่ะแม่นอีหลีติ
มันแต่เป็นแสนละบ่
บ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อได้ถ่ายแล้วก็แล้วเลย
เออเอาโบราณบ่หยังติ
บ่แล้ว <laughs> ห้าบาทอีก
อ้ายเจอผมต้องหาบาทไปหาจอดปะ
ไปหาจอดห่มเด้
เจ้าต้องหาต้นไม้เด้เจ้าเห็นต้นไม้จะต้องหาได้เจ้า
เออหาต้นไม้แล้ว
เจ้าต้องสมาจอดบางนี่บ่
พูดแล้วฟังพูดแล้ว
เออ
อืมอ่ะ หยอกเย้ากันไปนะครับ อย่าลืม เข้ามาติดตามเข้ามาชมกันหลายๆซอยกันแชร์เข้าไปหลายๆครับพี่น้องครับ หักขมวดแน่ จากคนในเด้อ อืมโอ้สนามก็กว้างอยู่ดอกพอได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ารถหมอหลอกหมอลำมันสิจอดบ่ได้ คิดว่านะ อืมเพิ่นคือมาฮอดก่อนผมมา อันนี้สิแม่นผู้ใหญ่บ้านกำนัน เออบ่าวบี้ เสี่ยบี้ก็ ถ่ายอยู่พู้นล่ะ เอาเดี๋ยวสิลงไปทางล่างให้พี่น้องได้เห็นวิวกว้างๆแล้วพี่น้องฮอดแล้วล่ะงานพี่น้องเอ้ย อ้าวครับมาต่อกัน
โอ้ยอยากกินน้ำเย็นๆเด้
มาต่อกัน มาฮอดแต่เหิงแล้ว โอ้ยเนาะ
เราไปจอดนอนอยู่ไส
ข่อยบ่จอดนอนไสแล้วข่อยมาทางลัดมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนำบ้านนำหมู่บ้านเพิ่น ก็สิได้ หาหม้องจอดดีๆแล้วเวทีก็สิอยู่นี่ตั่วนี่เนาะ
อยู่พี่อยู่พี่ แต่เดี๋ยวไปจอดข้างนอกเด้
เจ้าสิฟ้าวไปไสมื้ออื่นเล่นอยู่ไส
ว่า นี่เล่นอยู่อยู่นี่ล่ะ
ยี่สิบสามโล
จากเนี่ย
ครับ
เอ้า
บ้านมัดนี่แม่เนี่ยข้ามไป
ติ
ขายไปไหนฟังคุณ โอ้ยสงสัยเดี๋ยวเปิดห้องนอนมาขนาด
เอ้าวัดเพิ่นก็ มีโรงสีคือกันตินี่หึ
แม่นครับ
นี่เปิดห้องนอนอยู่นี่
สามกิโลในของนอน
เออเดี๋ยวมันจะเต้นก่อน
เอาทีมงานก็มาฮอดมาถึงแน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอั่งเปารถครัวรถเสี่ยบี้รถการชัยมาฮอดแล้ว
อ๋อถึงไหน อ๋อถึงไหน
รถบ่าวตุ้ยอันใด
อ๋อถึงไหน
ถึงนี่ล่ะถึงกันทรมนี่ล่ะกันทรมนี่ล่ะ
มามาถึงโพลังกา
โพโพลังกา
ครับ
ตำบลยาง
ครับ
มาถึงแล้วโอ้โบสถ์เพิ่นแหม โบสถ์คือเป็นจ่อยๆจั่งซั้น
ฉลองศาลาด้วยครับงานฉลองศาลาด้วยครับ
มื้อเนี่ย
ครับ
โอ้งานฉลองศาลาครับ
เมื่อคืนก็ฉลองศาลาครับ
ศาลา ศาลาหลังนี้พี่น้องนะครับเพิ่นฉลองศาลาหลังนี้ศาลางามเดะ แต่ว่าโบสถ์อั่น เว้าซื่อๆซะอย่าให้ผมบาปโบสถ์เป็นจ่อยๆพี่น้อง
บวชเราจะเฮ็ดใหม่อยู่หรอ
ติ
คือพวกเขาทั้งที่วะ
เออเพิ่นเพิ่นคือเฮ็ดจั่งซี้
โดดปวดแล้วบ่ได้จอย
เอาอีหลีบ่ได้เว้าเล่นเดะเป็นเป็นแบบเพิ่นเฮ็ด
เฮ้ยสูงสูง
โบสถ์เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
บททรงสูง
บ่ บ่ดราม่าเด้อพี่น้องบ่ดราม่าเด้อบ่ได้ไป
ต้องให้มาเขาทั้งพี่เด้อต้องให้มาเขาทั้งพี่เด้อจะไปเขาทั้งนั้น
เว้าอันนั้นพระพุทธศาสนาดอกเป็นจ่อยๆอีหลีเดะผมบ่ได้เว้าเล่นเดะ
อันในโบสถ์สมัยเก่าต้องเฮ็ดย่อย
ก็หัวก็เคยเห็นนี่ล่ะ
อืม วงอย่างเอา
นี่นะ
อ่า
โอ้ยไม้แดง
อ่าโอพาน
เออไม้แดงไม้แดง
พานกันนะ
ขาวสีมาทาแห้งแดงแดง
อืม อันนี้ก็เป็น
ลงสี
อันนี้คนขับรถของการชัยตัวนี้
ลงสีข้าวชุมชนโพลังกา
เจ้าลืมอิหยังไว้รถข้อย
ลืมอันว่าหลายอย่างอยู่ข้างอันสเปรย์ฉีด
เออมีอย่างเดียวนั่นล่ะ <laughs>
อ้าวอีกเด้อันนั่นอีกเด้
อิหยัง
ใบอัน พืชพันธุ์ผลไม้เด้ ต้มมันไปใบพืชพันธุ์ผลไม้อะ
เอาจักละเด้อบาดนี้บ่เห็นนำเดะ
นี่ ไปคุ้งใบคาเด้แก้วัดแก้เวิร์ดนะ ไม่ไม่ให้หมดตัว
บ่มีนะ
แต่ผมมีอยู่รถเจ้าก็ไปไปเอารถเสียพี่มึง
อยู่ไสล่ะ
หลายหลายใบคาฮอดมีฮอดอันนี่
ข้อยอยากนวดอยู่เดะแต่ว่าข้อย
เอามาตั้งไว้น้อยเดียวเก็บมิดหาพุทธพ่อเลยฮะเนี่ย
อันหม้องนี้ก็สิ โอ้มันเป็นโรงสีพี่น้องอยู่ในวัดเพิ่นก็สิ เอ้าคือเพิ่นคือตั้งอยู่ในวัดรึโรงสีนี่เป็นของวัดบ่น้อ รถก็เริ่มมาแหน่แล้วล่ะ เริ่มมาแล้ว โอ้สถานที่คันว่ารถประชาชนสิมาจอดจอดบ่ได้ซ้ำ จอดบ่ได้อีหลีพี่น้อง นะ คันแม่นฝนบ่ตกนี่ก็สิแม่นลานจอดรถนั่นล่ะ ว่าฝนตกแต่เมื่อคืนนั่นล่ะคือสิแรงเติบอยู่ อ้าผมมาเล่นอุบลเมื่อคืนนี่ได้กินอึ่งอยู่เดะล่ะเพิ่นเอาอึ่งไปฝากเมื่อคืน ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้เอาอึ่งไปให้เมื่อคืนก็ได้ โอ้วัดนี้เก่าแก่เติบอยู่พี่น้อง
แม่ชีเลยบอลจอดรถ
เด้อ ลงบ่ได้เลยแหล้วหม้องจอดรถ อ้าวพี่น้องเอ้ยนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้ว สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อบ้านโพลังกาตำบลยางอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับฉลองศาลาหลังนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ครับคลิป หน้า ค่อยเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดติดตาม กับช่องคำมอส ลำเพลิน Official นำในเด้อพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับ